ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตนเอง ฝันเห็นตัวเองเนี่ยว่ายน้ำในทะเล ฝันเห็นตัวเองว่ายน้ำในทะเลแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองว่ายน้ำในทะเลเนี่ย แปลว่าสิ่งที่ท่านเคยไปอธิษฐานขอพร สิ่งที่ท่านเคยไปอธิษฐานจิตขอพร จะสมหวัง ท่านจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านที่ยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย ผลคะแนนออกมาดี มีคนเนี่ยอยากจะเอาชนะคุณนะ แต่ว่าเขาก็จะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผลคะแนนออกมาดี ช่วงนี้คุณจะได้ พรที่ขอไว้จะสมหวัง คนที่จะเอาชนะคุณเนี่ยก็ ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยช่วงนี้ดวงดี แล้วก็คนสาวโสดหนุ่มโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคนมาติดพัน จะมีคนมาตามจีบ ช่วงนี้คุณควรระมัดระวังคำพูดนะคะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาที่ว่าจะต้องเสียเงินนะ มีดวงอาจจะต้องเสียเงินค่าซ่อมบ้าน ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับ ประปา ปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้าน หน้าที่การงานของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าดี เลขนำโชค 6 1 4 6 6 1 4 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ